อ๋อครับผมเออแพรว Charity นะครับผมก็รู้สึกว่ารู้สึกขอบคุณแพรวมากๆครับผมที่ที่จัดงานแบบนี้แล้วก็ชวนผมมาด้วยนะครับผมแบบได้ได้ได้มันคือคือมันเป็น feel ว่าเราแบบได้มาทำบุญด้วย แล้วก็ได้ออกมาทำในสิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราแบบได้ได้ออกมาสร้างความสุขให้กับทุกคนมันเหมือนว่าเหมือนทุกทุกคนได้แต่พลังพลังงานบวกๆกลับไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นมันเป็นความรู้สึกที่ดีครับผมผมรู้สึกผมชอบชอบการแบบทำบุญอะไรแบบนี้มันรู้สึกว่าเออมัน มันได้ทำออกไปโดยที่ไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรแค่แบบเป็นเป็นการให้มอบมอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะถามถึงผลงานเพลงที่ผ่านมาหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในปีนี้
เออดีครับผมตอนตอนนี้คือจริงๆตอนนี้กำลังทำเพลงต่อต่อต่อไปอยู่ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดไปที่ที่เพิ่งผมที่ผมเพิ่งร้องไปเมื่อกี้ครับผมชื่อเพลงว่ารอยยิ้มไกลๆครับผมก็เป็นแบบเพลงเรียกว่าอะไรอะซิงเกิลเดี่ยวแบบอันแรกของผมจริงๆครับผมก็ก็เพิ่งปล่อยไปแล้วตอนนี้ก็ไปไปไปดูชมกันได้แล้ว M เอ็ม วี ก็อยู่ที่ YouTube YouTube Channel Nadao Music แล้วก็สตรีมมิ่งก็ปล่อยหมดแล้วแล้วก็จริงๆเพลงนี้เนี่ย เอ็ม วี อ่ะผมกำกับเองครั้งแรกด้วยครับผมก็แบบเป็นอะไรที่เหมือนเราเราทำเองแบบหมดเลย ก็เป็นครั้งแรกครับผม
ยากไหมคะกำกับเพลงเองครั้งแรก
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่ายากแต่เรียกว่าเหนื่อยมากครับผมคือแบบมัน <coughs> เราแบบเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้มารู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วแบบ detail ต่างๆที่แบบที่ที่จริงๆแล้วตอนเราเป็นแค่นักแสดงแล้วแล้วเราไม่รู้เนี่ยมันแบบมันเยอะมากๆในการจะทำแบบ เอ็ม วี อันหนึ่งขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าพอพอเราได้ทำของตัวเองก็รู้สึกเออรู้รู้รู้สึกดีครับผมที่เราได้เหมือน take creative control ของของผลงานเราจริงๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำออกมาแบบแล้วเราภูมิใจกับมันมากๆเราเราก็รู้สึกสนุกกับมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
กระแสตอบรับจากแฟนๆดีไหมคะ
ดีครับผมหลายหลายๆแบบ ส่วนมากที่ผมเห็นนะในในคอมเมนต์จะจะมีคำว่าภูมิใจเยอะมากแบบจากแฟนๆเนาะก็แบบทุกทุกคนทุกคนก็จะเหมือนแบบให้ให้ให้คำว่าภูมิใจภูมิใจภูมิใจผมก็รู้สึกว่าแบบเออ ดีใจครับผม
อ่ามาอัปเดตเรื่องความรักนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม ก็ยังดีอยู่ครับผมเรื่อยๆก็ตอนตอนนี้ช่วงช่วงโควิดก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากก็มันก็มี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 ทั้งช่วงที่แบบเราแบบไม่ได้ไม่ได้เจอแล้วก็แล้วก็มีช่วงที่ยังได้เจออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ได้มีอะไรเรื่อยๆครับผม
ปีใหม่แล้วเนาะจะพากันไปเที่ยวที่ไหนไหมเอ่ยไหนลองอัปเดตให้แฟนๆฟังนิดนึง
ตอนแรกอะผมกะจะไปเที่ยวต่างประเทศอยู่เหมือนกันครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยไม่มันดูเหมือนมันจะเป็นไปไม่ได้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าหลายหลายหลายๆประเทศเขาล็อกดาวน์กันเยอะมากแบบทั้งเอ่ออะไรอะเยอรมันอังกฤษใช่ไหมฮะที่ผมเห็นอยู่ก็เลยแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่ายังจะไปได้อยู่ไหมคือคือคือตอนนี้ผมกำลังแอบแอบเซ็งอยู่นิดนึงว่ามันแบบมันกลับมาอีกแล้วแต่ก็แต่ก็ต้องรอต้องต้องรอดูอะครับผมตอนตอนตอนนี้ก็ได้แต่ลองวางแผนแล้วก็คิดคิดเผื่อเผื่อดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ายัง confirm ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าตอนแรกก็กะจะไป เอ่ออเมริกาครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้แน่ๆแล้วอเมริกาก็เลยต้องไปหาที่อื่นแล้วก็ไม่รู้ว่าที่อื่นนี่จะล็อกดาวน์กันอีกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ก็ไม่รู้เลยเหมือนกัน
แต่มีแผนเที่ยวกับเอ่อแฟนสาวแน่นอนใช่ไหม
ครับ หมายถึงว่าผมทุกๆปีใหม่ผมเที่ยวกับครอบครัวอยู่แล้วอะครับผมก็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 จะเป็นการเหมือนล็อกคิวไว้อยู่แล้วว่าว่าช่วงเวลาประมาณนี้เรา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 จะพักผ่อนกับอยู่อยู่อยู่กับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้จริงๆว่าเราไปไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใกล้วันเกิดแฟนแล้วทำอะไรให้แฟนเป็นพิเศษไหมคะ
ยังไม่ได้คิดเลยครับ <chuckles> พี่ <chuckles> แต่ว่าจริงๆปกติก็ปกติก็จะก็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 จะมีอะไรอยู่แล้วล่ะครับผมผมผมก็รู้สึกว่าน่าจะแบบต้องต้องต้องมีอะไรพิเศษๆอยู่แล้วเพราะว่าปกปกติผมก็จะชอบแบบหาอะไรเล็กๆน้อยๆทำให้มันให้ให้มันรู้สึกว่ามันเป็นวันที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ณณตอนนี้ <chuckles> ยังไม่มีครับ
แต่ก็คือในวันถึงวันเกิดก็คือมีให้แน่นอน แต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออกใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับขอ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 คิดอีกนิดหนึ่งยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
ถามนิดนึงในฐานะที่เรายังอยู่นาดาวแต่ว่าตอนนี้เจเจแยกออกไปแล้ว ปกติมีเพลงคู่กันตลอดเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
เออผมรู้สึกว่ามันเป็นความคือคือตอนแรกที่เราทำซิงเกิลเดี่ยวอะครับผมเราเรารู้สึกว่าเออมันคงรู้สึกแปลกดีเหมือนกันเนาะมาทำซิงเกิลเดี่ยวแต่ว่าตอนตอนเราทำอะด้วยความที่เรายุ่งมากเราเราเลยไม่ค่อยไปคิดถึงมันขนาดนั้นนะครับว่าว่าแบบเออมันรู้สึกแปลกๆนะแต่ตอนที่ผมออกไปโปรโมตหรือว่าอย่างเงี้ยรู้สึกเหงาๆเหมือนกันครับแบบรู้สึกว่าเฮ้ยปกติมันจะมีคนช่วยพูดแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมกับพี่เจก็ยังเจอกันอยู่ยังคุยกันอยู่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ยังมีแบบงาน ที่เราต้องออกขึ้นขึ้นโชว์ด้วยกันยังแบบอะไรกันอยู่ปกติมันก็เลยเหมือนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากแล้วเพราะว่าจริงๆพี่เจก็ยังอยู่นาดาวอยู่แต่ว่าเขาแค่ออกจากนาดาวมิวสิกมันก็เลยเหมือนแบบยังได้เจอกันอยู่ตลอดก็ยังก็ยังปกติดีครับผมอืม
อืมแล้วเขาได้บอกเราก่อนไหมว่าเออเขาจะออกจากนาดาวมิวสิกแล้วนะ
บอกครับผมบอกตอนตอนจังหวะนั้นเขาเขาเขาโทรมาหาผมก่อนเลยแต่ว่าจังจังหวะนั้นคือหมายถึงว่าผมก็มีเป็นเป็นเป็นความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบตกใจเหมือนกันนะเราแบบใจหายเหมือนกันนะเฮ้ยเออไปแล้วเหรอแต่ว่าสุดท้ายผมผมจำได้ว่าสิ่งที่ผมพูดกับเขาคือแบบไม่เป็นไร Bro เข้าใจแบบยังไงยังไงผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าพี่เจจะไม่อยู่อะผมผมก็ยังทำเพลงกับพี่เจได้ผมก็ยังเจอพี่เจได้แบบยังยังร่วมงานกันได้ปกติถึงถึงแม้ว่าพี่เจจะไม่ได้อยู่นาดาวมิวสิกพี่เจจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราก็ยังเป็นเหมือนอาจจะไม่ใช่เอ่อเจเลอร์ x ไอซ์พาริสแต่เป็นไอซ์พาริส feat เจเลอร์หรือเจเลอร์ feat ไอซ์พาริสก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งตอนณณณจังหวะนั้นน่ะเราแบบเคารพการตัดสินใจพี่เจมากๆนะเพราะว่าเอาจริงๆเราก็รู้สึกแบบ <coughs> รู้สึกอยู่เล็กๆเหมือนกันว่าพี่เจเขาเขามีแนวของเขาที่เขาชอบมากๆแล้วแล้วเขามีเป้าหมายที่แบบที่ชัดมากๆแล้วเขาก็มุ่งมั่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอยากออกอยากลองออกออกไปทำตามเป้าหมายของเขาซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าผมผมเข้าใจอะเป็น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 เราเราก็อยากทำอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยรู้สึกเออไม่ได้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 รู้สึกว่าติดใจอะไรหรือว่าแบบโกรธอะไรเออตอนนี้ก็ยังปกติอยู่ครับผมอืม
แล้วตอนนี้เราได้มีแผนร่วมกับพี่เจยังคะว่าจะมีเพลงอะไรที่มา feat ร่วมกันหลังจากที่พี่เจออกไปแล้ว
เออณณตอนนี้คือมีแต่กเป็นการเหมือนคิดๆครับผมวางวางแผนแต่ว่ามันยังมันยัง เรียกว่าอะไรอ่ะยังหาช่วงเวลาในการทำจริง ๆ ไม่ได้ก็เพราะว่าตอนตอนนี้ผมผมผมก็ยังทำเรื่องเอ่อเพลงต่อไปของผม แล้วก็มีผลงานการแสดงอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวตัวตัวพี่เจเองก็ตอนนี้ก็ถ่ายหนังอย่างพาร์ทโหดครับผมเขาเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ ก็เลยเหมือนไม่ยังไม่ได้มีการวางวางแผนว่าเราว่าเราจะกลับมาร่วมรวมรวมตัวกันอีกเมื่อไหร่แต่ว่าผมเชื่อว่ามีแน่ๆมีแน่ๆ
อย่างนี้แฟนๆมีโอกาสได้กลับมาชม เจ ไอ เหมือนเดิมไหมคะ
แน่นอนค่ะผมผมผมสามารถตอบได้เลยว่ามีมีอีกแน่ๆแต่ว่าแค่เมื่อไหร่เท่านั้นเองอืม
อ่าเรื่องเรื่องของผลงานเราปีหน้ามีผลงานอะไรบ้างให้เราได้ติดตามกัน
ครับผมก็ตอนนี้กำลังทำซิงเกิลต่อไปซิงเกิลเอ่อซิงเกิลที่สองของของตัวผมเองแล้วครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายเอ่อถ่ายหนังของผมเสร็จแล้วที่ที่ที่มันค้างมานานจากตอนโควิดอะครับผมก็คือเอ่อบุพเพสันนิวาสภาคสองตอนนี้ก็ปิดกล้องไปเรียบร้อยแล้วก็เอ่อทุกคนน่าจะได้ชมประมาณกลางปีหน้าครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดมัน confirm อะไรเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกทุกคนอีกที
โอเคค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยว